สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 3 มกราคม 67 ครับผมครับมื้อนี้ก็มานำเสนอแนวทาง ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะมื้อแรกนี้ครับผมครับประเดิมงวดแรกของปี 67 ครับผมลาวพัฒนา ครับคลิปนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลขเป็นร่วมเซียนเด้อครับพี่น้องร่วมเซียนครับ ก็มี บกีเซียนครับพี่น้องเนาะหลังจากที่2-3 มื้อที่ผ่านมานำเชียร์พารวยก็ได้ลงไปแน่ครับผมตั้งแต่ต่องวดครับผม ครับ ก็จะมี บางเซียนที่บ่ทันได้นำเสนอครับผมอยู่ในคลิปนี้แล้วก็ คลิปนี้ก็จะพิเศษให้ก็คือว่าที่ลงคลิปไปครับพี่น้องเนาะ เอามาทบทวนให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันครับ เมื่อว่าตั้งแต่ ต่องวดครับผมพี่ประกายพี่น้อยครับผมไล่เลี่ยงมา จนถึงมื้อนี้ครับพี่น้องจนถึงมื้อเช้านี้ก็จะมา ร่วมให้พี่น้องเห็นในคลิปนี้ครับผมพร้อมกับตัวเลขบางสำนักที่บ่ทันได้ลงครับผมอย่างเช่นแม่มะลิฉัตรครับผม งวดว่างหันเพิ่นกับเขา95ครับพี่น้องเนาะแม่มะลิฉัตรครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาร่วมเซียนครับนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟัง ชุดสรุปกันเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผม งวดที่ผ่านมาครับแม่มะลิฉัตรเข้าตรงๆเลยครับผม95ครับ เอามาเบิ่งงวดนี้กัน 3 มกราคม วิ่งลูดบนล่าง4กับ5ครับ ตัวเด่นต้องมาได้ครับผมเหมือนจะเป็นเลขเด่น2 4 5 7 9ครับผมต้องมีให้เห็น2ตัวบนล่าง0 4 0 9 1 4 2 4 2 5 3 5 5 4 9 2 9 4และ97ครับ โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง แล้วก็มีกันเบิ้ลน้ำครับพี่น้องกันเบิ้ล เลขวันพุธครับผม ก็จะมีกันเบิ้ล00 44 55 99ครับพี่น้องนี่ครับ รู้สึกว่าจะมีแม่บริษัทนี่ครับพี่น้องเนาะบ่ทันได้ลงคลิปครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นทบทวนให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกัน ครับผม ครับนี่ปูขุนงวดว่างหันเพิ่นก็ แตกครับพี่น้องเนาะมา ประเดิมงวดแรกให้กับนำเชียร์พารวยครับผม มางวดนี้เพิ่นกัด4กับ9ครับผมวิ่งบนล่างครับ ตัวเน้นพี่น้อง FC ก็แคปไว้ก็ได้เด้อครับผมครับเพราะว่าลงคลิปไปแล้ว ก็มี49 97ครับผมตัวเน้น ครับพอบางพี่ก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ นี่สามารถแคปเบื้องใดแต่ว่าตัวเด่นเพิ่น7กับ8นี่นะครับผม ครับตัวเน้นก็จะมี73 74 80 81ครับ24อีกตัวหนึ่ง
ไปทะเบียนรถ
แมนระวังให้ดีเด้อครับผมไปทะเบียนรถน้ำเชี่ยนี่4259ครับผม ตัดบิน เด่นเดินดีครับผม ครับเลขง่ายก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเลขง่ายลงไปแล้วอันนี้เลขเล่าของเพิ่นก็คือ567ครับ567เอาพอเสิร์ชก็ลงไปเมื่อเช้านี่เด้อครับพี่น้องครับทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ครับพี่น้องครับผม นี่แหละ อาจารย์ผู้ลงไปเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง7กับ8ครับ แล้วก็มาเลขพ่อเจริญศิลป์ก็ลงไปเมื่อเช้านี่เด้อครับพี่น้องครับผม เด่น1กับ2น้ำเชี่ยมีให้เปรียบเทียบ อ๋อเปรียบเทียบ ตัวจับคู่ส้นกัน17 27ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะสองสำนัก เลขพี่น้อยครับผม เลขงวดนี้เพิ่นมาต่ำนะครับผมมี10 20 11 21ครับพี่น้อย ครับ โอ้มาทางเดียวกัน1กับ 2แมน
กอดกัน
พอเจริญศิลป์กับพี่น้อย ครับ พี่ประกายครับผมนี่ก็ลงคลิปไปหมดแล้วเด้อครับผม เพิ่น เลขล่างเพิ่นเดินดีเด้อครับผมครับเลขล่างเดินดี ครับเพิ่นให้0กับ1เป็นหลักหน่วยล่างครับผม0กับ1เป็นหลักหน่วยล่างแล้วก็10ล่างก็คือ7กับ9ครับผม พี่ประกาย คนภูเขาครับผม เลขวิ่งลูดของเพิ่นนี่ชอบมาจับคู่กับเลขติดบนล่างของเพิ่นเด้อครับผมครับระวังให้ดี2 4จังซี่ครับผม
นั่นป้ายทะเบียนรถเห็นบ่
แมน 2 4 2 7 2 9 4 9จังซี่ครับผมระวังให้ดี เอามาทบทวนให้พี่น้องเบิ่ง นี่อีก สำนักหนึ่งครับผมที่เลขเด่นเพิ่นเดินดีครับ024ครับผมพ่อแสวง แล้วก็เลขที่ว่า เลขไหลเลขติดนี่ครับพี่น้องเนาะแถวสุดท้ายคือ9258ต้องมีให้เห็นครับผม งวดก้อนผลจับคู่58งวดว่างหันจับคู่95ระว่างงวดนี้ครับผม92 28ครับพี่น้องเนาะ
24มีแถบหมดดิเฒ่า
24
มีเกือบหมดสุมรัก
อ๋อที่น้ำเชี่ยที่สรุปว่างหันเนาะ
ค่ะ
24
2445
เลขวิ่งปู้ก็เดินดีเด้อครับผมนี่ก็ติด4กับหาอยู่
49อีก
ครับ
เดี๋ยวนี้เร่งไปทะเบียนรถมือแรงเอาไปทะเบียนรถเลยเถอะ
ไปทะเบียนรถนี่3มือต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ
เนาะ
ต้องมีให้เห็นมือหนึ่งหรือ2มือระวัง ครับ เอานี่เด้อครับพี่น้องมาสรุปให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกัน เอาครับพี่น้องครับผมครับเป็นสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเด้อครับผมทบทวนตั้งแต่ วันที่ 30 ครับพี่น้องเนาะเป็นต้นมาครับผม 30 31 1 2ครับผม ครับแล้วก็มื้อนี้พี่น้อง FC ก็จะได้ เห็นเพราะว่าเพื่อลืมครับผมเอามาทบทวน แต่ว่าในคลิปนี้ก็ที่บ่ทันได้ลงคลิป ก็คือแม่มารีชัดครับผม แม่มารีชัด ครับงวดวังหันเข้าที่ 95 เลยครับผม 95 ตรงๆครับแม่มารีชัด เอาก็จะเผยจะผ่าเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ที่บอกกันมังหันคือกันครับผมเลขทะเบียนรถน้ำเชี่ยครับผม 4259 ครับ 4259 ตัดเลนตัดวินเอาเด้อครับผมครับ 4259 นี่นะครับผม แนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนโชคดีครับผมครับมื้อแรกนี่3 มกราคม 67 ครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิงครับ ปีใหม่ เริ่มต้นใหม่ครับพี่น้องเนาะศักราชใหม่ครับผม จังใดก็ขอให้ มีแต่โชคดี โชคลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่มแห้งครับพี่น้องเนาะขนาด อัดคลิปอยู่กับล่มมากครับผมครับต้องขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับข้อมูลบางทีครับ สลับไปสลับมาครับผม ครับล่มแห้งครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าอากาศก็ บ่ฮ้อนครับผมมื้อนี้บ่ฮ้อนครับ